สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมได้คัดคอก ที่เป็น Multicolor Copper นะครับ ชุดนี้ออกหลากหลายมากครับ มีทั้งออกไปทางแดงบ้าง ออกเป็น yellow cop บ้าง แล้วก็ออกเป็น base เหลือง copper ด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นแบบ gen ใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้คัดหัวขึ้นไปบ้าง แล้วเล็กน้อยนะครับ นี่บางตัวก็เป็น yellow base นะครับ ชุดนี้ผมพยายามไล่ให้เป็น Multicolor Yellow base นะครับ แต่ว่า ยังคงต้อง ลุ้นฟอร์มกันอีกครับ